ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องจักรการเกษตรที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของการทำฟาร์มสมัยใหม่ ในประเทศไทย และทั่วเอเชียอย่างแท้จริงนั่นก็คือ Kubota M108S รุ่นปี 2026 เมื่อพูดถึงรถแทรกเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างประเพณีกับนวัตกรรมความแข็งแกร่งกับความประหยัดความทนทานกับความสะดวกสบายรุ่นนี้คือหนึ่งในชื่อแรก ๆ ที่ถูกพูดถึงกันเสมอในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันอย่างละเอียด ในเรื่องดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการทำงานและคุณค่าโดยรวมว่าทำไม Kubota M108S ยังคงเป็นหนึ่ง ในรถแทรกเตอร์ที่เกษตรกรให้การยอมรับมากที่สุดในโลกเกษตรกรรม สิ่งแรกที่โดดเด่นเมื่อคุณมองไปที่ Kubota M108S รุ่นปี 2026 ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ทรงพลังตัวรถถูกเคลือบด้วยสีส้มอันเป็นเอกลักษณ์ที่เกษตรกรไทยคุ้นเคย และไว้วางใจมองเห็นแล้วสะดุดตาทันทีเมื่ออยู่ในทุ่งนาด้านหน้าของรถมีความดุดันและทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มที่พร้อมไฟหน้าคม ชัดที่ให้แสงสว่างเพียงพอสำหรับการทำงานเช้าตรู่หรือตอนค่ำยางหน้า และยางหลังขนาดใหญ่ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนัก ให้การยึดเกาะที่มั่นคงแม้จะอยู่ในนาข้าวที่แฉะหรือพื้นที่ขรุขระโครงสร้างแอร์ ของแรงสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพ และมาตรฐานที่คิวโบรักษามาอย่างยาวนานตัวถังทุกส่วนถูกออกแบบมาอย่างเหมาะสม เพื่อความแข็งแรงและง่ายต่อการบำรุงรักษา มองไปทางด้านข้างคุณจะเห็นว่ารถแทรกเตอร์รุ่นนี้ผสมผสานสัดส่วน ดั้งเดิมของรถแทรกเตอร์เข้ากับการออกแบบที่ทันสมัยห้องโดยสารยกสูงเหนือพื้น ช่วยเพิ่มระยะห่างจากพื้น ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำงานในพื้นที่เปียกชื้นเช่นนาข้าวแขนไฮดรอลิกด้านหลังแข็งแรง และใช้งานได้หลากหลาย สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นผานไถเครื่องปลูกหรือเครื่อง เก็บเกี่ยวจากทุกมุมมอง Kubota M108S ปี 2026 แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการทำงานที่หนักหน่วง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไม จึงได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย เมื่อเข้าไปในห้องโดยสารภายในของ Kubota M108S ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่เมื่อก้าวเข้าไปคุณจะสังเกตเห็นความกว้างขวาง และทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม จากกระจกบานใหญ่รอบทิศเกษตรกรต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในรถแทรกเตอร์ และ Kubota ก็ได้ใส่ใจอย่างมาก เพื่อลดความเหนื่อยล้าพวงมาลัยถูกวางในตำแหน่งที่เหมาะสมเบาะนั่งสามารถปรับได้ และมีความนุ่มสบายเพื่อรองรับการทำงานทั้งวันแผงหน้าปัดผสมผสานระหว่างมาตรวัดอนาล็อก และดิจิทัลทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญอย่างระดับน้ำมัน อุณหภูมิเครื่องยนต์และความเร็ว PTO ได้อย่างชัดเจน คันควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่ง ที่ใช้งานง่ายห้องโดยสารยังติดตั้งระบบปรับอากาศและซีลอย่างดีเพื่อปกป้องผู้ขับจากอากาศร้อนจัดหรือฝนตกหนักนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า Kubota ไม่ได้คิดเพียงเรื่องพลังแต่ยังใส่ใจผู้ขับให้สามารถทำงานได้ต่อเนื่อง ในด้านสมรรถนะ Kubota M108S ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงราว 108 แรงม้า ซึ่งถูกออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัดเครื่องยนต์ สามารถส่งแรงบิดได้ดีที่รอบต่ำเหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องใช้แรงดึงมาก ไม่ว่าจะเป็นการไถดิน หรือการลากอุปกรณ์หนักอีก ทั้งยังประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วยให้เกษตรกรทำงานได้มากขึ้นในต้นทุนเชื้อเพลิงที่น้อยลงระบบเกียร์ตอบสนองรวดเร็ว และปรับได้หลายระดับใช้งานได้ทั้งงานที่ต้องการความละเอียดช้าใช้อย่างการปลูกพืช หรือการเคลื่อนย้ายด้วยความเร็วสูงในพื้นที่กว้างระบบโค ฮับเคลื่อน4ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะในพื้นที่โคลน หรือทางขรุขระระบบไฮดรอลิก ให้กำลังยกที่แข็งแรงและควบคุมได้แม่นยำ จากการใช้งานจริง Kubota M108S ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วอย่างต่อเนื่องเกษตรกรต่างชื่นชม ในความทนทานการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก และความสามารถในการทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ผ่านการใช้งานหนักมาหลายปีนี่คือเหตุผลที่เกษตรกรไทยจำนวนมากยังคงเลือกใช้ Kubota เพราะมั่นใจว่าการลงทุนจะให้ผลตอบแทนทั้งในด้านประสิทธิภาพและอายุการใช้งาน อีกหนึ่งจุดเด่นคือความอเนกประสงค์ของ Kubota M108S มันไม่ใช่แค่รถไถนาเท่านั้นแต่ยังใช้งานได้หลากหลายทั้งการไถนาการลากงานหนักการจ่ายกำลังให้เครื่องเก็บเกี่ยว หรือแม้แต่ใช้ในงานก่อสร้างความยืดหยุ่นนี้ทำให้เกษตรกรคุ้มค่ามาก เพราะได้เครื่องจักรที่ทำงานได้รอบด้าน เมื่อรวมทุกด้านเข้าด้วยกัน Kubota M108S ปี 2026 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแทรกเตอร์ แต่เป็นเพื่อนคู่ใจของเกษตรกรเครื่องจักรที่รวมความแข็งแรงความประหยัดความสบาย และความทนทานเข้าด้วยกันดีไซน์ภายนอกทรงพลังภายในสะดวกสบาย และสมรรถนะที่เหนือชั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ในตลาดและยังคงครองใจ เกษตรกรรุ่นแล้วรุ่นเล่า ถ้าคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่รวมเอาดีไซน์สมัยใหม่ สมรรถนะที่เชื่อถือได้และชื่อเสียง ที่พิสูจน์แล้ว Kubota M108S ปี 2026 ควรอยู่ในลิสต์ของคุณแน่นอนนี่คืออนาคตของการทำเกษตร ที่ยังคงยึดมั่นในคุณค่าของความทนทาน และความไว้ใจที่ Kubota ส่งต่อมาหลายสิบปี และนี่คือเหตุผลว่าทำไม ทั้งในประเทศไทย และหลายประเทศในเอเชียรถแทรกเตอร์รุ่นนี้จึงยังคงเป็นที่รักของเกษตรกร ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับละเอียดของ Kubota M108S รุ่นปี 2026 หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวเครื่องจักรสุดล้ำรุ่นใหม่ๆ กันต่อไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกษตรอย่างชาญฉลาดเดินหน้าด้วยนวัตกรรมและเช่นเคยครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป